ครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆ ทางเฟซหรือว่าทางYouTube ครับผม มื้อนี้ช่างหน้าก็ได้อยู่บ้านอีกเนาะครับเนาะอยู่บ้านบัดนี้มื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเช็คเบิ่งตู้อบครับผมตู้อบไมโครเวฟครับมาเพื่อนๆเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับผมว่าหน้าตามันเป็นจังไดตู้อบไมโครเวฟวับนี่ ครับผมมันเป็นจังซี่แหละครับตู้อบไมโครเวฟนะครับเนาะเดี๋ยว เราจะมาเช็คเบิ่งว่าอัน เป็นจังไดแน่เนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิใช้ได้หรือบ่เพิ่นใช้บ่ได้เฮ็ดจังไดโอ้โหนี่แหม นี่หม้องนี้คือเป็นจังซี่เนาะบาดนี้ มันได้อยู่บ่นี่ฮึ แต่ว่าคันเฮาซื้อสีอันกันความร้อนมาพ่นเอาก็ได้เด้เนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวอันก่อนเฮาจะ เช็คซ่อมมันอิหยังก็จะต้องมาเช็ดความสะอาดจักหน่อยก่อนนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคน ไปเดี๋ยวเฮาเช็ดก่อนครับผม นี่ครับเช็ดทำความสะอาดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แต่ว่าใส่ได้หรือใส่บ่ได้ก็จังว่ากันทีหลังครับเนาะแต่ว่าให้เช็ดซะก่อน ครับผม นี่ ครับเช็ด ทำความสะอาด เช็ดขี้ฝุ่นขี้หยังออกหมดเรียบร้อยก่อนเนาะครับเนาะนี่ครับผม จักดีบ่ดีก็บ่รู้จักเลยครับผมบ่ทันได้ลองเบิ่งอยู่ครับผม เดี๋ยวเสร็จก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ขี้เมียงขึ้นหลายแท้เนาะเนี่ยเนาะ จักซ่อมได้บ่ได้ก็บ่รู้จักเด้อพี่น้องเอ้ย ยี่ห้อก็เป็นยี่ห้ออิเล็กโทรลักครับผมนี่ ครับผม ครับผมหลังจากที่เฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเช็ดฝุ่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาถอดน็อต5ตัวครับผม มี1มี2 3 4แล้วก็5ทางนี้ตัวหนึ่งครับผม ไปถอดเลยครับ จักดีบ่ดีผมก็บ่รู้เด้เพื่อนเดี๋ยวถอดเช็คเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ว่าสิเสียบไฟลองเบิ่งก่อนผมก็บ่กล้าเสียบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถอดน็อตเบิ่งก่อนครับเป็นจังได บาดนี้ อ้าว บาดนี้ตัวนี้น็อตหกเหลี่ยมบาดนี้ นี่หกเหลี่ยม โอ้ต้องใส่ไขควงหกเหลี่ยมถอดเลยด้วยครับ เดี๋ยวผมไปหาไขควงหกเหลี่ยมก่อนครับผมแป๊บหนึ่ง เอาเพื่อนๆผมมีไขควงหกเหลี่ยมเสยไหม โอ้ได้การเลยครับถอดก่อนบัดนี้ พูดนะ คักขนาด นี่ โอ้ ว่ามันสิบ่มี นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้ไขควงหกเหลี่ยมเป็นแนวนี้เนาะ เขาทาเว้ย เอาละหลังจากหันกะ <coughs> ถอดแล้วครับมายกตัวนี้ขึ้นนะครับเนาะฝาข้างบนนี่ครับผม เราจะมาเช็คดู นี่ ออกแล้วครับ นี่ครับผมออกแล้ว เอาละว่างไว้หันก่อน โอ้ มีอย่างเนาะนี่บัดนี้ คือมี โอ้ย มีเนยมีนมอย่างเนาะนี่ฮะโอ้ ฮะ อย่างนั้นเพื่อนนี่ฮะ มีอย่างดอกถิ่มรถอึ๊บนี่ หลังจากนี้เฮาก็ถอดออกแล้วเดี๋ยวมาเช็ดข้างในอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวเช็ดก่อนเอาผ้ามาเช็ดก่อนครับผม ครับผมมื้อนึงผมเป่าฝุ่นออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะขี้ฝุ่น แบบว่าพวกใยเบี้ยงแมงมุมไม่หยังนะครับผมอยู่ในนี่ในเครื่องนี่ครับเป่าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งบัดนี้ เราจะมาดูเช็คดูสายไฟบัดนี้เพื่อนๆครับผม เดี๋ยวเราจะมาเช็คเบิ่งสายไฟนะครับเนาะ นี่ครับผม มาเช็คเบื้องสายก่อน สายเราจะเสียบ วัดดูสายไฟก่อนครับผม สายไฟตัวนี้ เดี๋ยวนะครับเนาะเช็คเบื้องก่อนว่าเข็มจะขึ้นหรือเปล่า โอเคนะครับเนาะตัวนี้ ถือว่าโอเค ไม่ขาด เดี๋ยว นี่ก็โอเคครับผมบ่ขาดเนาะครับเนาะ สายบ่ขาด อ้าว คือมาขึ้นทั้งสองหัวสำหรับบัดนี้ มันคือลงกาวเพื่อน โอ้บ่ลงเว้ย โอ้ เอาสายกับบ่ขาดทั้งสองเส้นแล้วครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งเส้นนี้ใหม่กันนะ ดูเส้นนี้ก่อนที่ จะขาดหรือเปล่า เส้นนี้ก็ไม่ขาดใช้ได้ครับผม ทีนี้เรา มาวัดเบิ่ง ฟิวครับเนาะ ฟิวขาดไหม ฟิวก็ไม่ขาดนะ ฟิวก็ไม่ขาดครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับผมเบิ่งฟิวก่อนโอ้ต่ำเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับผม อันนี้ก็คือแผงฟิว นี่ครับ นี่ครับเอามาวัดเบิ่งฟิวครับผมนี่ฟิวตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม ไม่ขาดครับผม ฟิวบ่ขาด ไล่ไปเทื่อเล็กเทื่อหน่อยนะครับเนาะ โอ้ สายอัน นี้ก็บ่ขาด เอาละบาทนี้ ตอนนี้เราก็รู้ไปบางส่วนแล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมาวัด ค่าปลากับไดโอดนะครับเนาะ อันนี้ค่าปลานี่ไดโอดอันนี้ฟิวนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาวัด เราต้องแยกเท่านี้ออกนะครับดู นี่ส่วนหนึ่งอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ต้องแยกออกวัดเบิงเช็คเบิง ช่างน่าจะบ่รู้ว่าอันสีสอมใดหรือบ่นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะ มาวัดเบิงก่อนครับผม ผิดตรงไหน มันมีเงี่ยงของมันตัวนี้เนาะ มีเงียงมันใช่เราเงียงมันอยู่บงใดระบาดนี่ โอ้ยเนาะ ผมจะแนมเห็นบ่นี่ เดี๋ยวผมมาถอดหัวนี่ก่อนครับผม ครับผม เช็คเบื้องแล้วเนาะแผ่นไม้กานี่รู้สึกว่าจะไหม้แล้วครับนี่ครับผม นี่ครับบริเวณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแผ่นไม้กานี่ใหม่นะครับเนาะเปลี่ยนใหม่แต่ว่าตู้นี่ผมว่าท่านได้ลองเบิ้งเลยครับนี่ ว่าท่านได้ลองเบิ้งเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแผ่นไม้กาก่อนครับผมจังลองเบิ้งครับผม ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนแผ่นไม้กาก่อนครับผมไปเอาแผ่นไม้กาก่อนครับผมแป๊บนึง เรียบร้อยครับผมใส่ ตัดเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปใส่แผ่นไม้กากันครับผมบัดนี้ เบี้ยวเบี้ยวแน่เล็กๆน้อยๆครับผมไป เดี๋ยวใส่กันครับผม ได้หรือเปล่านี่ ใส่ยากก็เล่นเพื่อนหลาย เพชรบุรีหักนี่ครับนี่ เรียบร้อย ตามแผนนั่น เรียบร้อยแล้วครับผมบัดนี้ ครับผม ในแผ่นไม่กล้าตัวไม่ใส่แล้วครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองเบิ้งนะครับเนาะว่าสิเป็นจังไดครับตู้อบไมโครเวฟตู้นี้ ครับผม นี่ครับอันนั้นใส่ปิ้งใส่ย่างบ่เฮิรนใส่ปิ้งมันบ่ ครับผมมีใส่พร้อมเรียบร้อย นี่ครับใส่แล้วเด้อครับเด้อ ของเก่าเราก็เอาออก นี่ครับของเก่านี่มันใหม่นี่ครับผม นี่ ครับ นั่นของใหม่ครับผม นี่ของเก่า ของเก่าได้ห้อยใหม่ตรงนี้นะครับเนาะ นี่ เอาละมานี่ เดี๋ยวเราก็ไปลองดูกันครับผมไป ครับผมถอดออกมาแล้วครับผมนี่ครับ นี่หัวไม่กี่ตอนครับผมโอ้ปลักเสียบไม่กี่ตอนครับถอดมาหมดเลยนะครับเด้อตอนนี้ก็ถอดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาวัดเบิงแคปค่าปลานะครับเนาะ แคปค่าปลานี่จะดีหรือไม่ดี มันขึ้นแล้วก็ลงนะครับเด้อเบิงเข็มนะครับเด้อขึ้นแล้วก็ลงครับผมเอาเบิงไว้ทางนี้ก็ได้ นี่ครับ มองเห็นไหมเนาะ ครับผม ขึ้นแล้วก็ลงนะครับเด้อ นาน ครับผมแสดงว่าดี ท่านนี้ต่อสลับสาย อันนี้ขึ้นแล้วก็ลงนะครับปึ๊บ นานครับนี่ยังดีอยู่ครับผม แคปคาปานี่ผ่านครับผมเดี๋ยวทีนี้เราก็มาดูไดโอดครับ ว่าไดโอดนี่จะดีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาวัดไดโอดนี่มันต้องขึ้นครั้งหนึ่งบ่ขึ้นครั้งหนึ่งเด้อเพื่อนๆครับผมนี่ ครับผมปึ๊บ ข้างนี้ไม่ขึ้นเลย สลับสายครับผมสลับสายดู เอาแดงลงกาว ดำจิ้มหัวขั้วดูปึ๊บ อันนี้แสดงว่าไดโอดนี้ยังดีครับผม ไดโอดบ่ทันเสียเลยครับเด้อนี่ใช้ได้อยู่ครับผมผ่าน ครับ ไดโอดกับผ่านแคปค่าปลากับผ่านครับผม ขั้นตอนนี้ผ่านหมดเลยนะครับเนาะ ขั้นตอนนี้ผ่านหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดเบิ่งพัดลมกันนะครับ ขัวพัดลมนี่ ยังขึ้นบ่โอ้พัดลมก็ใช้ได้ครับผม พัดลมยังดีอยู่ครับใช้ได้ ทีนี้ เราจะเข้ามาดู แม็กอีตอน เดี๋ยวเช็คเบิ้งอันนี้ก็นะครับ ใช้ได้ครับผมหม้อแปลงก็ดีครับผม หม้อแปลงใช้ได้ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราก็มาวัดดูหัวแมกนีตอนครับผม เดี๋ยวมาเช็คหัวแมกนีตอนนะครับเนาะว่าจะขึ้นหรือบอครับ โอเค โอ้หัวแมกนีตอนไม่ขาดนะครับ หัวแมกนีตอนใช้ได้ครับผมไม่ขาด ทีนี้เราก็มาดู เรามาดูหัวแมกนีตอนลงกาวหรือเปล่า บ่หนาลงนะเพราะว่าฟิวบ่ขาดเลยครับ ไม่ลงเลยครับ หัวแมกนีตอนก็ใส่ได้ครับผม บ่เป็นหยังจักอย่าง อ้าว แล้วอย่างนี้มันเป็นอะไรล่ะครับ ครับผมหลังจาก ช่างหน้าเช็คเบิดเรียบร้อยนะครับเนาะเป็นปกติทุกอย่าง เช็คสายไฟครับผมสายไฟมาถึงขั้วตัวนี้นะครับเนาะนี่ถึงขั้วตัวนี้ แมนเบิดเช็คตัวนี้ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ลงกาวหน่อยนึงบ่เป็นหยังครับผมอาจจะใช้ได้อยู่ ตัวนี้ไม่กี่ตอนพัดลมสวิตช์มันนี่ดีเบิดครับผม แคปคาบปลาแล้วก็ไดโอดสวิตช์ดีเบิดหม้อแปลงก็ดีครับผม แปลก แต่ว่าสิ่งที่บ่ดีมีอย่างหนึ่งครับผมคือแผ่นไม้กาครับผมผมเปลี่ยนแผ่นไม้กาให้ แผ่นหนึ่งครับผม บาทนี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ ผมไม่ได้จบสูงขนาดนั้นเด้ครับผม ไม่ได้เรียนจบขนาดนั้นเด้เพื่อนๆเบิ่งเนี่ย นี่ครับ เมนูตัวนี้ครับผมเป็นภาษาอังกฤษเบิดเลยครับผมนี่คือเครื่องนี่เป็นของนอกเลยครับ บ่แม่นของเมืองไทย บาทนี้ ตัวนี้ครับ นี่ ข้างฝาเพิ่นนี่ครับนี่ เป็นภาษาอังกฤษเบิดเลยครับผม นี่แหละครับงานเข้ากันตัวนี้แหละครับนี่ เพราะฉะนั้นคันผู้ใดได้ใส่เนาะครับเนาะ ผู้ใดได้ใส่ต้องใส่ความจำเอาครับเครื่องนี้ถ้าผู้ใดอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกคือผมนี่ เรียบร้อยเลยครับใส่ความจำอย่างเดียวครับผม เอาจังซี่แล้วเราจะไปทดลองเบิ่งเนาะครับเนาะจะไปทดลองเบิ่งจะกดสตาร์ทเบิ่งว่ามันฮ้อนบ่ครับผม เดี๋ยวเราใส่น้ำนวลเพื่อนนี่ครับน้ำ มาตั้งเบิ่งเนาะครับเนาะ ตั้งเบิ่งปึ๊บบัดนี้ สิเฮ็ดจังไดครับเพื่อนๆบัดนี้เอา ใส่น้ำแล้วนะครับเนาะ เสียบปลั๊ก ก่อนนะครับเพื่อนผม เดี๋ยวผมมาเสียบปลั๊กก่อน เห็นบ่ในระบบไฟขึ้นแล้วครับผม ไฟแจ้งเดี๋ยวปิดนะครับเนาะ บาทนี้ อันนี้เป็น0 นาทีเบิดเลยครับผม เฮ็ดจังไดนะครับนี่บัดนี้เอา นี่ เฮ็ดจังไดนี่โอ้ไปแล้ว อันนี้ จักนาทีแล้วครับเพื่อนๆเอ้ยนี่บัดนี้ หมดตึ๊บด้วยผมบัดนี้งานนี่เอาซาวไปเลยครับ ตัวนี้เป็นหยังนี่ อันนี้ก็บ่มีผลหยังนี่ผมอ่านบ่ออกเลยครับอีหยังเนี่ยนี่ ซุมมื้อนี้เป็นหยังเนาะนี่อีหยังเนี่ยนี่ โอ้ย สมุดขี้ดินหนีแล้วเพื่อนๆเอ้ยงานนี่ เอา ผู้เพิ่นจบปริญญาโทปริญญาตรีพุ่นล่ะครับผมจังสิเก่ง4 นาที40อันนี้มันเป็นเลขหยังว่าเลข6โอ้บ่แม่นเลข4 43เอาแล้วกดสตาร์ทเบิ่ง เอาละ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับกำลังทำงานครับผม จักมันร้อนจักมันเย็นเด้อผมบัดที่นี่ กลุ่มทีบเลยครับงานนี่ โอ้ยจะมันอิหยังเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะ อ่ะสำนีก่อนนะเพื่อนๆครับผมลองเบิ่งก่อน ตัวนี้หูตัวปิดครับผม เอา บาทนี่ เป็นยังไงมั่ง โอ้ โอ้ โอ้ได้การตัวนี้ครับผม จานหมุนมาหน่อยเบิ่งบ่เห็น โอ้ โอ้ อ่าน เพื่อนๆ0 2 นาทีเอา คักบ่งานนี่ จานกระหมุนครับผม เอาละ ได้การเพื่อนๆ ห่อนทวนๆเลยครับ งานนี้ครับผม ระบบพิเศษพร้อมระบบ อัตโนมัติอีกต่างหากมั้งนี่ โอ้โหร้อนร้อนครับได้การเพื่อนๆนี่ ครับผม ผู้ใดเป็นคนใส่ก็เอาไปตั้งระบบเอาเองนะครับเด้อเพราะว่าอันนี้มันเป็นระบบ อ่านเมนูภาษาไทยบ่ได้ครับผมบ่จักเลยครับผมนี่ ครับ ได้การครับผม จะว่าตั้งตัวใดตัวใดเนาะเพื่อนๆนะ สรุปว่าใช้ได้ครับผม อ่ะได้การแล้วครับผม ฮ้อน แสดงว่าเช็คเครื่องมื้อนี้เนาะครับผม แสดงว่าใช้ได้ครับผมเยี่ยมครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ช่างหน้าเลยเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ